สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแอนค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Everest Wildtrak เลยนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,922,000 บาทค่ะ คันนี้สีดำนะ สีดำนะคะ แล้วก็แต่งออกมาสวยดูดีและหรูหรามากๆเลยทีเดียว พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากดูชุดแต่งมาดูคันนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ นี่เลยนะคะ กระจังหน้า FORD เลยนะคะ เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ สีดำเงาแล้วก็ตัดกันกับดำด้านด้านบนนะ ตรงนี้ ตัวนี้คือทำเป็นครอบเข้าไปนะคะทำให้รถดูสวยมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ช่องระบายอากาศตรงนี้นะคะ ช่วยในการระบายอากาศของตัวรถได้ดีมากขึ้น เพราะว่าช่องที่เป็น คล้ายๆเขาเรียกอะไรรังผึ้งนั่นเองนะคะทำให้ ช่วงนี้มันใหญ่พอความกว้างมันใหญ่ปุ๊บทำให้รถระบายอากาศได้ดี มาต่อกันที่ด้านล่างเลยคันนี้นะคะ เป็นชุดแต่ง Victor เลยทีเดียวนะ การเล่นดีไซน์ของชุดแต่งนะ สวยมากๆเลยทีเดียว built-in พร้อม ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย เพราะว่าคลิปไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลย แล้วก็ built-in พร้อมเซ็นเซอร์นะคะ มากับตัวรถให้เรียบร้อยเลย คือการใส่ของ Victor เนี่ยจะมีการซีลซิลิโคนนะคะ เข้าไปอย่างนี้ซีลซิลิโคนทั้งหมดเลยเพื่อป้องกันน้ำเข้านะ ป้องกันน้ำเข้าแล้วก็ทำให้รถมันดูสวยอะ่ะ มันดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นข้อต่อนั่นเองนะคะทำให้รถ มัน smooth เข้ากันได้ทั้งหมดนั่นเอง แล้วก็ไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้า LED เลย ไฟหน้าตัว C นะคะ C cam แล้วก็มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมเดียวกันเลยทีเดียว กล่องไฟนะคะ จะเห็นว่ามีอยู่2ดวงเลยทีเดียว ด้านบนจะเป็นไฟสูง ด้านล่างก็จะเป็นไฟต่ำนั่นเองนะคะ ช่วยส่องสว่างในเวลากลางคืนนะคะ smooth มากๆ และจะมีไฟนะคะ เล็กๆอยู่ตรงนี้ตัวนี้เวลาเราเลี้ยวเข้าซอยนะคะ จะช่วยให้เรามองเห็นนะคะ ในซอยที่มืดๆน่ะได้มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ มีกล้อง 360 องศา มีด้านหน้า 1 จุด 1 2 3 4 จุดเลยทีเดียวก็คือข้างกระจกและด้านหลังนั่นเอง รุ่นนี้มีกล่องนะคะ จับระยะรถด้านหน้าด้วยนะ พี่ๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ใต้ป้ายทะเบียนนะ ตัวนี้ช่วยจับระยะรถด้านหน้าเวลา เราวิ่งที่สมมติว่าเราวิ่งกลางคืนแล้ว เราวิ่งต่างจังหวัดเวลาเขา จะพี่ๆจะเคยเห็นไหมเวลาที่เขาเผาฟาง เผาฟางเพื่อที่จะให้ต้นหมาต้นเขาเรียกว่าต้นกล้าของหญ้ามันเกิดขึ้นใหม่เพื่อที่เขาจะ ไถนาเพื่อที่จะไม่ให้มันมีเขาเรียกอะไรไม่ให้มันมีหญ้านั่นเอง พอเราวิ่งกับถนนที่เขากำลังเผาหญ้าพวกนี้เสร็จปุ๊บควันมันจะเยอะมากๆพอควันเยอะเสร็จปุ๊บตัวนี้ถ้าเราเปิดระบบนะถ้าเราเปิดระบบสมมุติมีอะไรขวางอยู่ข้างหน้า สมมุติว่าอาจจะมี มีสุนัขมีอะไรอย่างเงี้ยขวางอยู่ คือตัวนี้ช่วยนะคะ ช่วยเบรกอัตโนมัติเตือนเราได้ดีมากๆ เพราะจะมีการตั้งระยะของตัวรถจะมีถึง มันจะมี1ขีด2ขีด3ขีดนะคะ สามารถตั้งระยะความห่างของตัวรถได้ ถ้า2ขีดก็ประมาณ2น่าจะประมาณ2เมตรนั่นเอง ตัวนี้ช่วยนะคะ เปิดระบบไว้นะ ช่วยได้เยอะมากๆในเวลาที่เราวิ่งหรือหมอกหนาควันหนานั่นเองช่วยเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียว อยากจะพามาดูเครื่องยนต์กันนะคะ โอ้ยฝากระโปรงหนักมาก
โช้คปะเนี่ย เออกูว่าอยู่แม่งใส่โช้ค
โอ้ ถึงว่า หนักมากๆเลยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะคันนี้นะคะ210แรงม้าทีเดียวแล้วก็500แรงบิดเลยนะคะบอกเลยว่าแรงมากๆเรามาดูว่าในห้องเครื่องเนี่ยมีอะไรกันบ้างเริ่มจากของเหลวเลยค่ะ ปัดน้ำฝนนะคะที่เติม น้ำปัดน้ำฝนนะคะแล้วก็ หม้อน้ำจะเป็นสีเขียวนะเพราะว่าที่จะให้มองเห็นได้เด่นและชัดเจนเพราะว่ามันจะมี ตัวจุดนะคะที่เขาทำไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าถ้ามันลดเนี่ยมันจะเกินขีดลงขีดไปแต่ถ้ามันเพิ่มเนี่ยแสดงว่าหม้อน้ำพองแล้วอันนี้ต้องเอาเข้าศูนย์นะแล้วก็เบรกน้ำมันเบรกนะคะตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกไฟฟ้าแล้วนะก็ ดีมากๆเลยช่วยในการระเบรกของตัวรถได้ดีแล้วก็ตัวนี้เป็นไบเทอร์โบนะจะเป็นเทอร์โบคู่นั่นเอง นี่เลยนะคะเทอร์โบคู่อยู่ตรงนี้เลยนะคะเรามาต่อกันฝั่งนี้นะคะเป็น พัดลมมันใช้งานนะคะเขาจะไม่ยุ่งกับตัวเครื่องเลยส่วนตัวเครื่องจะมีฝาครอบนะตัวฝาครอบตรงนี้อันนี้มันจะนิ่มๆนะคะพี่ๆเพราะมันเป็นโฟมนั่นเองใช้ครอบเครื่องช่วยในการให้เครื่องเงียบช่วยลดการสั่นของตัวเครื่องแล้วก็ป้องกันตัวเครื่องในความเสียหายได้ด้วยนะคะแล้วก็ท่ออินเตอร์ค่ะแน่นเหนียวมากๆมีตัวรัดของท่อนะคะแน่นเหนียวมากๆแน่นหนามากๆไม่มีการหลุดแน่นอนนะคะและส่วนแบตเตอรี่นะคะเป็นของ AGM นะคะพูดง่ายๆว่าแบตเตอรี่ตัวนี้ใช้ในรถที่เป็นรถสปอร์ตรถยุโรปนั่นเองนะคะคือแบตเตอรี่ที่ดีที่สุดเลยมากๆและกล่องฟิวส์นะกล่องฟิวส์ตัวนี้จะเป็นการเช็คระบบไฟนะเวลาเดี๋ยวนี้ช่างเวลาเขาซ่อมรถนะเขาจะใช้เขาเรียกว่าใช้คอมพิวเตอร์นะคะใช้คอมในการ เช็คระบบทั้งหมดก็คือมาจากกล่องฟิวส์เลยหลักๆสามารถเช็คดูก่อนเบื้องต้นแล้วก็สามารถซ่อมรถได้เลยและก็ท่อน้ำยาแอร์นะคะช่วยในการให้แอร์ของ Ford เย็นมากๆแล้วตัวท่อเนี่ยจะไม่ไปพาดเครื่องยนต์ส่วนอื่นๆของตัวรถเลยค่ะ อันนี้คือทั้งหมดของตัวเครื่องที่เราดูเบื้องต้นนะคะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้พี่ๆนะคะเปิด เครื่องยนต์ดูเรื่อยๆนะคะถ้าเป็นไปได้ก็เอาอะไรนะสเปรย์ฉีดกันหนูนะฉีดเลยเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว <laughs> สเปรย์ฉีดกันหนูนั่นเองนะคะช่วยได้ในระดับหนึ่งนั่นเองค่ะเรามาดูด้านข้างกันเลยนะคะซุ้มล้อไซส์อยู่ที่3นิ้วนะซุ้มล้อสวยมากๆเลยนะคะเข้ากับชุดแต่ง Victor มากๆส่วนแม็กยางนะคะซีรีส์ยางอยู่ที่275 275นี่คือส่วนความกว้างของหน้ายางแล้วก็55/55เนี่ยก็จะเป็นของแก้มยาง ช่วงของแก้มยางนั่นเอง55นะแล้วก็ R20 เนี่ยก็คือขอบยางขอบแม็กนั่นเองนะคะ เป็น R20 ส่วนยางเนี่ยเป็นของโตโยเลยทีเดียวนะคะ เป็นยางที่ฮอตฮิตตอนนี้มากๆ ลูกค้าติดเยอะมากๆ และแม็กเป็นของเลนโซ่นะคะ จะมีการเล่นดีไซน์ของเหมือนเป็นรูปเป็นรูน็อตนั่นเองนะคะพี่ๆ แล้วก็ลายแม็กเนี่ยดีไซน์ออกมาได้สวยทำให้รถดูสวยและดูมีพรีเมียมมากๆ มาต่อกันที่ด้านในค่ะ คันนี้โหลดถึง 2 นิ้วเลยทีเดียวนะ โหลด 2 นิ้วแล้วก็ใส่โช้คนะคะเนี่ยใส่โช้คเป็นของ Profender ปีกนกเป็นของ Profender โช้คเนี่ยจะมีการใช้ตัวปรับไประดับโช้คตัวนี้เป็นของ OEM เลยนะคะ เป็นตัวท็อปสุดของโช้คเลยทีเดียว ถ้าพี่ๆที่กำลังมองนะคะ อยากได้แบบพรีเมียมที่สุดก็ต้องเป็นของ OEM นั่นเองค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ แก้มข้างคลิปด้านข้างก็จะเป็นสีเทากาไฟนะ ด้านข้างก็จะมีคำว่า Bi-Turbo นั่นเอง แล้วก็กระจกข้างนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสีดำเลย แล้วก็มีกล้อง 360 องศา มีไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ในโคมของกระจกเหมือนกัน และก็มีตัว จับระยะรถด้านข้างนะคะ อยู่ที่กระจกข้างเลยเราช่วยนะคะ ตัวนี้ช่วยมองให้เห็นรถด้านข้างที่มาใกล้ๆเราก็ช่วย save ความปลอดภัยได้มากขึ้นนั่นเอง ส่วนประตูมือจับนะคะ จะมี smart keyless ค่ะ กุญแจอยู่ในตัวนะคะ แล้วเราใช้นิ้วโป้งเนี่ย กดเข้าไปประตูก็จะล็อกเนี่ย รถเขาเรียกอะไรกระจกข้างก็จะพับเข้ามาเองเลยอัตโนมัติ ถ้าสมมติว่าเราจะเปิดรถเราก็สามารถ ใช้ smart keyless นะคะ เปิดประตูรถได้เลยนั่นเอง แล้วก็สมมติว่าแบตหมดนะคะ เราอยากเปิดรถแล้วเราเปิดรถไม่ได้ เราก็ต้องใช้กุญแจนะคะ พี่ๆถอดสลักออกมาค่ะ ถอดแบบนี้นะคะ ถอดสลักออกมาแล้วก็ปลดล็อกรถติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนปกติเป็นสีเทานะ สีบรอนซ์นั่นเอง ลูกค้าทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนั่นเอง บันไดข้างค่ะ บันไดข้างจากโรงงานเลยนะ สีดำแบบนี้เลย แล้วก็มีตัว ฟอนต์นะคะ เป็นคำว่า Wildtrak นะคะ อันนี้ทำเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ใส่เบรกไฟฟ้าหรือด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot เพราะว่าปกติด้านหน้า 4 pot นะเราไปดูด้านหน้าต่อ ปกติด้านหน้าจะเป็น 4 pot นะ แล้วลูกค้าเปลี่ยนเบรกไฟฟ้านะคะ มันจะเป็น 6 pot เลยนะ จานเบรกนี่ใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นตัวจานเบรก 410 มิลเลยทีเดียวนะคะ เป็นจานเบรกที่ใหญ่มากๆเลยทีเดียว แล้วก็ใส่ ปั๊มเบรกไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้าไป แล้วก็ด้านหลังเนี่ยปั๊มเบรกจะเป็น 4 pot จานเบรกอยู่ที่ 410 400 มิล400 มิลเลย ซุ้มล้อ เท่ากันกับด้านหน้าเลยนะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ด้านท้ายท่อก่อนนะคะ ท่อเป็นของ HKS นั่นเองนะคะ เป็นท่อคู่ออกข้างนะ ลูกค้าใส่ท่อเพิ่ม ท่อเนี่ยจะใส่ตั้งแต่ด้านในของตัวรถออกมาเลยนะ แล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบไฟท้าย Full LED แบบนี้เลยเต็มลำแบบนี้เลยสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฟอนต์ด้านในเป็นคำว่า Everest โลโก้ของ Ford เพิ่มเติมเข้ามา ถัดมาด้านบนค่ะ สปอยเลอร์ปกติ มีมาอยู่แล้ว แต่คันนี้ใส่ตัวครอบเพิ่มเติมเข้าไปกับชุดแต่งของ Victor ชุด Victor มันจะมีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังใช่ไหม แล้วก็ซุ้มล้อ อันนี้ใส่เพิ่มได้ หรือเราไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้า เพราะว่าสเกิร์ตของ เอเวอเรสต์มีมาอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวฟอนต์ 4x4 นะคะ แล้วก็เป็นคำว่า Wildtrak นะ ด้านล่างก็จะเป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ เป็น ดีไซน์การออกแบบนะคะ เป็นสีดำด้านสีดำเงานะคะ ทั้งหมดเลย ตัวท็อปนะมันจะมีฝาท้ายแฮนด์ฟรีด้วยนะ ตั้งแต่รุ่นสปอร์ต รุ่นไทเทเนียม พัทขับ 2 ขับ 4 แล้วก็ Everest Wildtrak นะคะ เราสามารถใช้เท้าแตะนะคะ เพื่อให้รถนะคะ เปิดฝาแบบนี้ได้เลย เปิดฝาเองออโต้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นระบบแบบไฟฟ้า ด้านในขนของได้เยอะ จุของได้เยอะมากๆ สามารถพับเบาะแถวที่ 2 และแถวที่ 3 ปูที่นอนนอนได้เลยนะ เนี่ยสะดวกสบายมากๆ และถ้าสมมุติว่าเราต้องการใช้ เราแบบผู้หญิงเนาะ เวลาถือของเยอะๆ ปิดฝาท้ายไม่ได้ ปิดฝาท้ายไม่ได้เราก็สามารถใช้เท้านะคะ แตะเพื่อที่จะให้ฝาท้ายปิดก็ได้ สมมุติว่าพี่ผู้หญิงไม่ได้สูงมาก เราอยากปรับระดับให้ ตัวเนี้ย อยู่ในจุดพอดีของเราแล้วเพื่อที่จะให้กดได้บางทีพี่ผู้หญิงบางท่านไม่ได้สูงมากก็คือต้องการให้ใช้ถึงก็สามารถทำได้เหมือนกัน เรามาต่อกันที่ภายในเลยค่ะ โอ้ ของเยอะมากๆเลยมองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ รุ่นนี้มีซันรูฟด้วยนะ แล้วก็มีแอร์หลังนะคะ ด้านภายในก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเลยนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีส้มนั่นเองนะคะหรูหรามากๆเลยทีเดียว คอนโซลภายในมีการเล่นสีของตัวรถนะคะ มีแถบไปเขาเรียกว่าไฟประดับในตัวรถยนต์นะคะ เป็นสีฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็คอนโซลหน้าจอนะคะ ไซส์อยู่ที่ 12 นิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay นะ แล้วก็ Android Auto ได้ด้วย มีที่ชาร์จมือถือ สามารถวางมือถือแล้วก็ชาร์จแบตในตัวได้เลยนะ เกียร์เป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ แบบนี้เลยหรูหรามากๆ เป็น 10 สปีดเลยทีเดียว แล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้า มีโหมดขับ 2 ขับ 4 ในรุ่นนี้เลยค่ะ และพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทาง แล้วก็เป็น push start ด้วยไฟออโต้นั่นเอง ปรับโหมดได้ทั้งหมดเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ Everest Wildtrak ไปขับแบบหรูๆหล่อๆทรงนี้เลยนะคะ สุลต่านนั่นเองนะคะ อยากได้ก็ติดต่อแอนเข้ามาเลยนะคะ 098-982-5166 ค่ะ มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านแอนเป็นคนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ